การทดลองเรื่องสถิติในการนับวัดรังสี ตอนที่ หนึ่ง การนับวัดรังสี X อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หัววัดรังสีชนิด Ionization Chamber พร้อมระบบนับวัด และเครื่องเอ็กซเรย์ยี่ห้อชิมัตสึ เริ่มต้นทำการทดลองโดยนำหัววัดรังสีไปวางบนบริเวณที่สนใจ โดยกำหนดให้หัววัดรังสีอยู่ห่างจากพื้นเป็นระยะทางอย่างน้อย ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อลดผลของรังสีกระเจิงเข้าสู่หัววัด จากนั้นนำหัววัดรังสีวางไว้ในแนวแกนตั้งฉากกับแอโนดแคโทดของเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อลดผลของ Hill Effect แล้วจึงทำการตรวจสอบการเชื่อมต่อระหว่างหัววัดรังสีกับระบบคอมพิวเตอร์สำหรับนับวัดรังสี ทำการกำหนดระยะห่างระหว่างต้นกำเนิดรังสีจากหลอดเอ็กซเรย์จนถึงกึ่งกลางของหัววัดให้มีระยะห่าง ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นทำการปรับพื้นที่รังสีจากคอลลิเมเตอร์เพื่อให้มีพื้นที่รังสีครอบคลุมในตำแหน่งของหัววัด โดยจัดให้กึ่งกลางของพื้นที่รังสีอยู่ตรงกับตำแหน่งกึ่งกลางของหัววัด ตั้งค่าการให้รังสีด้วยเทคนิค เจ็ดสิบ เค วี พี สองร้อย เอ็ม เอ และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที Expose X-ray พร้อมบันทึกผลค่านับวัดจำนวน สิบ ครั้ง พักการทดลองเป็นระยะเวลา หนึ่ง นาที จากนั้นทำการทดลองซ้ำด้วยวิธีการเดิม เป็นจำนวนทั้งหมด สี่ เซต การทดลองตอนที่สอง การนับวัดรังสีแกมมา เปลี่ยนต้นกำเนิดรังสีเป็นสารกัมมันตรังสีที่ให้รังสีแกมมาจากซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ต่อระบบนับวัดรังสีด้วยหัววัดรังสีชนิดซินทิเลเตอร์ ชนิดโซเดียมไอโอไดด์ จากนั้นทำการวัดรังสีพร้อมบันทึกผลค่านับวัดในหน่วย Count per minute หรือ ซี พี เอ็ม เป็นจำนวน สิบ ครั้ง ทำการทดลองเช่นเดิมจนครบจำนวน สี่ เซตการทดลอง จากนั้นนำผลการทดลองไปคำนวณค่าทางสถิติต่างๆ เพื่อนำไปวิเคราะห์ความแม่นยำของระบบนับวัดในลำดับถัดไป